สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ โฮจิฉะนมสดเย็น ขนาดแก้ว 16 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงชา นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงชาโฮจิฉะนะครับ ผงชาโฮจิฉะนะครับ ได้มาจากเซเว่นนะครับ ซองนี้นะครับ ขนาด 25 กรัมนะครับ ต่อไปครับน้ำร้อนนะครับ 120 ml น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ ภายในซองนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ผงชาโฮจิฉะ นมผง แล้วก็น้ำตาลนะครับ ปกติใบชาจะเป็นสีเขียวนะครับ เอาแล้วทำไมมันกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็เพราะว่าเอาใบชาไปคั่วนะครับ ก็เลยกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ ชาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะชงส่วนที่เป็นนมสดนะครับ นมข้นหวาน คาร์เนชั่นนะครับ 20 ml ต่อไปครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่น 20 ml เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ 20 ml โอ้อย่างละ 20 20 20 เลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ อ๋อนมสดหอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับแก้วขนาด16 ออนซ์นะครับ เทนมสดลงไปก่อนนะครับ ต่อไปก็น้ำแข็งนะครับ ได้น้ำแข็งแล้วนะครับเต็มแก้วเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะเทโฮจิฉะลงไปนะครับ เทเบาๆช้าๆเลยนะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับแก้วแบบนี้ในเซเว่นนะครับ ที่เคาน์เตอร์ All Cafe ขายราคา35 บาทนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ